มีเมียยังอ่ะ
เฮ้ย
สายพิรุณ
นี่สายพิรุณ
บังอาจ
ดาบล่วงแล้ว
นี่เหรอแม่ทัพอะ
ไม่ตอบไปล่ะ
มันเป็นวิธีการหลอกล่อ
เขาถามว่ามีเมียยังตอบไปสิ
ทำไมก็ยังไม่มี
ก็ยังไม่มีไม่พูดใส่หน้าเขาล่ะ
เรายังไม่มีเมียเพราะมีเมียน่ะมันปวดหัว
เออ เออ
สอทอตั้มเขาบอกว่าอย่าเพิ่งมีมีปวดหัว
มีเมียแล้วมันปวดหัว
เขาสอนกู
แม่ฆ่าตาเลยตาเจ้าชู้นะ
เฮ้ย ไอ้นี่ใครลูกใครเนี่ย
ไอ้นี่ยุด้วย
เป็นไง
สุดยอด
นี่นะเลย หัวหน้ากองโจร
แน่นอน
คิดว่าเป็นชาย ที่ไหนได้กลับเป็นหญิง นี่ เธอชื่อว่าอะไร
เรานามว่าสายพิรุณ
สายพิรุณ
แล้วท่านละนามใด
เรานามว่าราชบุตรอารยัน ขอเตือนด้วยความหวังดี สายพิรุณ รูปร่างหน้าตาก็ดี อายุก็คงจะไม่เท่าไหร่ ฮะ จะมาตายก่อนวัยอันควรนะไม่เหมาะแน่ หาอาชีพอื่นทำดีกว่าและที่สำคัญเลย จะมาปล้นจี้คนอื่นเขาเนี่ย ออกจากบ้านเนี่ยลาลูกลาผัวมาเรียงแล้วแม่เอ้ยแม่เอ้ย
เฮ้ย
แหม
พูดอะไรวะ
ปากดีจริงเลยนะแม่ทัพแต่จะบอกท่านให้รู้เอาไว้ ว่าแต่เราและตัวเองล่ะจะมาออกศึกออกสงครามเนี่ย
ทำไม
กินนมเมียมาหรือยังเลยจ๊ะ
โอ้โห
โอ้ย
ตายแล้ว
ปากเหยียดหยาม
น้องระวังตัวด้วยนะ
ปากดี
ดูถูกมาก
เราไม่มีเมียเราโสด
เออเราโสด
จะไปกินได้ไงมันไม่เข้าบ้าน
แม่เอาไอ้นั่นใครเฮ้ย
พี่น้องบ้านนี้เหมือนกันหมด
พี่นี่ใครเนี่ย
ว่ายังไงวันนี้น่ะเราต้องการตัวนางอุบลรัศมีถ้าหากว่าไม่ส่งนางมาแล้วก็วันนี้ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
เสด็จแม่เราไม่ได้สมบัติของใครถ้าอยากได้เอาหัวพวกโจรมาแลกเดี๋ยวเจอกัน
ก็ลองดู
น้องพี่โอ้ย
จัดการเลย
จัดการมาเลยให้มันรู้ว่าเราเก่ง
ชอบเรา นางโจรคนนี้กูชอบชอบนางโจรเออ
ระวังตัวด้วย
น้องพี่เก่งแน่ไม่ต้องห่วงน้องมันหรอก
มาเจอเสือสาวพราวเสน่ห์ มาทำมาเท ยืนท้า
เออ
สู้นะจะบอกให้
อย่ามาแอนนะ
สู้นะจะบอกให้
แหมจะเป็นจะ
แหม
ยังไงดีวะเนี่ย
สายพี่ลุ้นอย่าไปยุ่งกับมันมันน่ากลัวไอ้คนเนี้ย
ฉันกำลังหลอกล่อมันอยู่พี่
ระวังตัว
เราเริ่มเกลียดสายตาเสด็จพ่อแล้วนะ มองจิกเลย
เป็นนางโจร
ว่ายังไง
ท้าทายอย่างเงี้ยระวังเถอะ
ระวังอะไร
ทำไมพี่อ่ะ
เจ็บตัวไม่รู้ตัว
เจ็บตัว
นี่ลูกฉันเนี่ยเขียงหมูหักมาแล้วนะ
แหมเสด็จพ่อต้องฟันขาขาด มาเจอเสือสาวพราวเสน่ห์ มาทำมาเท ร้องท้า
อย่าทำเป็นปากเก่งเลย
เดี๋ยวจะสอน ให้หายซา วันนี้เสือป่า ต้องเศร้า จะจับเสือสาวเข้าทรง จำกัด ยัดกง ขัดเกลา
ทำปากดีนะ
เฮ้ยกูชอบนะคนเนี้ย ชอบ กูชอบ
เราเตือนด้วยความหวังดี
ระวังตัวด้วยน้อง
ไม่อยากตาย เอาไอ้พวกกองโจรกลับไป
เดี๋ยวรู้แน่แม่ทัพหน้ามาเจอโจรป่าวันนี้
จะอวดดีไปแล้วนะ
หนูเจรจาพาที มองแล้วไม่มีใครเท่า เกิดมีใจรักอยากเข้าไปรู้
สายพิรุณ
อย่างนี้สิถูกใจเรา
พี่
ดูสิ
สายพิรุณ
แหม่
สายพิรุณ
จะกลับหรือไม่กลับ
เราไม่กลับ
ไม่กลับเหรอถ้างั้นเห็นดีกัน
เข้ามา
มา
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
อารยันจัดการเดี๋ยวนี้
ระวังตัวด้วยน้อง
สู้มันสายพิรุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เฮ้ยฉันเป็นผู้ชนะฉันอยู่ข้างบน
สายพิรุณสู้
ฉันอยู่ข้างบนฉันชนะ
อยู่บนนี่ไง
ฉันก็อยู่ข้างบนเป็น
อยู่
เออ
เหมือนกันนะ
บนชนะนี่ไง
ก็ได้อยู่ข้างบนเนี่ย
อยู่บนนี่ไง
อยู่ข้างบนเนี่ย
ก็นี่ข้างบนเนี่ย
ใครเรียก
แม่
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยพี่
โอ้โห พี่สายพิรุณ
สายพิรุณ
เด็กพี่ไม่ยอมมันเจ้าฉันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
สายยุ เดี๋ยวระวังตัว
เดี๋ยวจะทำอะไร
แหมนี่เห่าปิดเลย
กูชอบไม่ได้กูชอบเดี๋ยวก็ฟันหน้าแหกหรอก
นี่
นี่อะไร
ไปเอาสเต็ปซิลไป
ใจเย็นก่อนดิ
สายพิรุณสู้มันสายพิรุณ
สายพิรุณ
ใจเย็น
เฮ้ย
อ้อ
นี่
ระวังด้วยน้องสาย
บอกให้ยอมก็ยอมสิ
เราก็ไม่ยอมอ่ะถ้าอยู่ข้างบนอ่ะ
เออ
ผู้ชายต้องอยู่ข้างบนนี่
ผู้หญิงก็อยู่ข้างบนได้
อยู่ข้างบนนี่
ผู้หญิงก็อยู่ข้างบนได้
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
โอ้ยอยู่บนเงี้ยเฮ้ยกูโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
โอ้
โห
ยด้วยโอ้ย
แหมขยี้
วันนี้พี่เองเอาแบบนี้เลยตรงกูเลยตรงกูเลยเฮ้ย
ขยี้ด้วย
เฮ้ยโอ้โห มันจะโวย
รักไปอยู่
โอ้โห มันจะโวย
ตายแล้ว
ไอ้นี่ขาสั้นแต่แรงดี
หัวมันหลุด
โอ้ย
ไม่ได้มีกิฟต์ติดหรือไงหนู สายพิรุณ
เป็นไงบ้างสู้มัน
ไม่ไหวแล้วนะ
ใจเย็นสิลูก
สู้เขาให้ได้น้อง
โอ้โห
โอ้ย อ่อยมีอ่อย
สายพิรุณ
อย่างนี้ต้องตามแล้ว
อย่ามาอ่อยแบบนี้นะ
อย่างนี้ต้องตามแล้ว
สายพิรุณ
ทุกคนฆ่ามันให้หมด
จัดการมาเดี๋ยวนี้
ฆ่ามันเลย
อ้าวเฮ้
บุรษมี
หมีกลัว
ไม่ต้องกลัวนะพี่อยู่นี่
พี่นะ
พี่จะปกป้องเจ้าเอง
เดี๋ยวหมีจะเป็นกำลังใจให้
โอ้ยหวาดเสียวเจ้าจะแสบ
พัทยุระวังตัวด้วยลูก
ไม่ต้องห่วงพี่ใหญ่ของฉันจัดการเอง
จัดการมัน
ไปฆ่ามัน
อ้าวเฮ้
วิ่งตายแล้ว
นี่ครับ
สู้เขา
หมี
ท่านพี่
เจ้าไม่ต้องกลัว
เฮ้ย มาดิ
หมีกลัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวฉันจัดการเองพี่สายทานไอ้ตัวเนี้ย
พัทยุระวังตัวด้วยลูก
เฮ้ย
ตายแล้วน่ากลัวจังเลยโอ้ย
เอาแล้วครับ ดู
พัทยุ อยู่ลูกแม่ระวังตัวด้วยลูก สู้เขานะลูก
ระวังตัวด้วย สายฟ้า
หนีไปก่อนนะลูก
จะหนีไปไหนวะกลับมา
ส่วนรัศมีเจ้าไม่ต้องกลัวนะ
หมี
พี่จะปกป้องเจ้าเอง
หมีเองจะให้กำลังใจอยู่ตรง
ไอ้กองโจร
ธรรมาทิตย์
นี้
เข้ามา
เข้ามา
คนเราอะต้องมีกำลังใจนะแม่
อ้า วเฮ้
เดี๋ยวฉันจะให้กำลังใจผัว
โอ้โหเป็นไงครับ
จะไปดูอ้าว โอ้ย
เออหื อ
ไม่เป็นไรหมีอยู่ข้างๆไม่หนีไปไหน สู้ๆนะ
นี่อ้อนเมียเหรอ
สู้เขาสู้เขาอุ้ยสู้เขา
โอ้โห
โอ้ย
ลายขา
สู้ๆดิสู้เขานี่คนเราเนี่ยมันอยู่ได้อะเพราะกำลังใจนั่นแหละแหละต้องให้อยู่เออ
โอ้
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย ไอ้ตาจ้า
ไม่น่าทักเลย
เข้ามา
เข้ามา
เจ้าแพ้สู้เขาสิ
เฮ้ย เฮ้ยหยุด
หมีไม่อยู่แล้วหมีไม่ชอบคนขี้แพ้อ้ายกลัวตายวะไปดีกว่า
มี มีจ้า
โอ้โห
มี
นี่ ธรรมทิต พง หยุด นี่ เห็นไหม เห็นบอกว่ารักนักรักหนา
หมี หมีจ๋า
พอเขาหนี
หมีมาดีก่อน
หยุด
อ้าว
จะออดอ้อนอะไรขนาดนั้น
ฉันจะเลือกเมียฉันอะ
นี่ถ้ารักกันจริงนะ
หมี
ท่านแพ้ไม่วิ่งหนีแบบนั้นหรอก
หมี หมีจ๋ากลับมาหาพี่ก่อน
นี่ เอางี้นะวิ่งหนีขนาดนั้นแล้วหมีจ๋าเนี่ยไม่ต้องเรียกแล้วต้องเรียกว่าอีหมี
ไม่เอาฉันไม่เคยเรียกเมียฉันไม่พอหมี
เรียกว่าอีหมี
หมีกลับมาหาพี่ก่อนหมีจ๋า
บอกให้เรียกอีหมี
ไม่เรียก
จะเรียกไม่เรียก
ไม่เรียกหมี
ถ้าไม่เรียกกูแทงนะ
อีหมีอีผายเป็นไรได้ คุณตัวขา
หา
เรียกแล้วแทงยังคะ
นี่ยังไม่ได้แทง
ครูว่า
ทำไม
พูดแล้วไม่เป็นคำพูด ไอ้ครูใจประซิว
ไม่ได้ เราเป็นครูเราทำเด็กนักเรียนไม่ได้ นี่พระองค์
หมี
หยุดได้แล้ว
จุลสัจจา
ทำไม
มึงจำไว้นะ ถ้าวันนี้ เสด็จพี่ธรรมาทิตย์กูอยู่เบื้องหน้า มึง ไม่มีสิทธิ์ทำกับกูอย่างนี้หรอกเว้ย
พระองค์ธรรมาทิตย์
ไป
เจ้าคิดอย่างนั้นเหรอ ธรรมาทิตย์
เสด็จพี่ เสด็จพี่กลับมาโลกา
น้องพี่
โอ้โห
เสด็จพี
โอ้โห
่
พี่
โอ้โห วะ
เสด็จพี่
น้อง
พระองค์รักกันขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้
เด็กพี่
รักกูจังเลย เมื่อคืนไม่ชวนกูสักคำ
เด็กพี่ช่วยกระหม่อมฉันด้วย
นี่
ส่วนสัจจามันจะฆ่าหม่อมฉันเสด็จพี่ช่วยกระหม่อมฉันด้วย
ใจเย็นก่อนธรรมาทิตย์ ขุนโจรคนนี้น่ะเขาไม่ทำร้ายเจ้าหรอก เพราะว่า ขุนโจรพวกนี้น่ะเป็นคนของพี่
หมายความว่ายังไง
เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นแผนการที่พี่สร้างขึ้นมาเองธรรมาทิตย์
ใช่พระองค์ท่าน
ท่านพี่สร้างขึ้นมา
อย่าได้ทรงคิดมากพระเจ้าค่ะ
ท่านพี่ทำอย่างนี้ทำไมอะ
ที่พี่ทำเช่นนี้ เพื่อจะให้เจ้าได้หูตาสว่างสักทีหนึ่ง จะให้เจ้าได้รู้ว่าใครที่รักและหวังดีกับเจ้า คนที่เจ้ารักและหวังดี ดูนู่นสิ หนีเจ้าไปแล้วทิ้งเจ้าไปแล้ว ทิ้งให้เจ้าต้องเผชิญกับความตายแต่เพียงตัวผู้เดียวเห็นบ้างหรือเปล่า
หมี ทิ้งพี่ทำไมอะ อีหมีเหี้ย
ทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย
คือหม่อมฉันทราบแล้ว ว่าคนที่รักกระหม่อมฉันจริงคือเสด็จพี่ กระหม่อมฉันต้องกราบบาทขอประทานอภัยด้วย นับแต่นี้เป็นต้นไป พระมหากษัตริย์ มันไม่คู่ควรกับกระหม่อมฉัน กระหม่อมฉัน ขอมอบให้ท่านพี่เป็นองค์พระมหากษัตริย์แทนกระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
พี่ไม่เหมาะสม พี่ไม่ต้องการจะขึ้นครองราชย์แต่คนที่จะขึ้นครองราชย์ได้ จะต้องเป็นอารยันคนเดียวเท่านั้น
อารยัน
ถูกต้อง
ได้ ถ้าเป็นพระประสงค์ของเสด็จพี่กระหม่อมฉันจะจัดการให้
ขอบใจมาก
ในเวลานี้อารยันอยู่ภายในเมืองหลวงตามกระหม่อมฉันมาพระเจ้าค่ะ
พาพี่ไปหาอารยัน
เชิญเสด็จพระองค์ท่าน
ขอบใจมากนะ หากแม้ว่าเกิดเรื่องเดือดร้อนไปหาเราภายในวังหลวง เรายินดีจะช่วยเต็มที่
รับด้วยกาพระองค์ท่านเดินทางปลอดภัยพระเจ้าค่ะ
โชคดี
เดี๋ยวก่อนเลยพี่สายทานพี่สายทาน
เฮ้ย พี่
ทำไม
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องใหญ่อะไรวะ
สายพิรุณหายไป
เอ้าแล้วกูบอกให้มึงดูแลสายพิรุณน่ะ
ก็ดูแล้วน้องหายไปไหนไม่รู้
นี่มึงไปตามหาสายพิรุณให้เจอ แล้วไปเจอกูที่ซ่องโจรไป
ได้พี่ สายพิรุณ